ฮะก็เหลือใส่โช้คหลังครับโช้คหลังน่าจะมาพรุ่งนี้ครับ รถมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้ไปขี่มารอบสองรอบอ่ะแล้วมันมีเบา พอเบาแล้วมาจอดเนี่ยจะตั้งรอบเร่งรอบอะไรให้เนี่ยมันดับมีดับมาทีหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ดับแล้ว น่าจะเป็นที่คาบูเริ่มจะไม่ค่อยแจ๋วครับ นะครับสตาร์ทที่เดียวติดอยู่ ต้องบีบคันเร่งช่วยนิดนึง คาบูจะไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่เนี่ยๆประมาณนี้แต่ยังขี่ได้อยู่นะครับ ก็ลองดู ส่วนรถเนี่ยขี่ตรงทางแล้ว ขี่ตรงทางสายเบรกหน้าสายเบรกหลังฝืดไม่ค่อยชอบแต่ขี่ได้ครับ เนี่ยเบาดับอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมตั้งรอบเร่งไปเนี่ยโอกาสที่รถมันจะเร่งก็มีนะครับเดี๋ยวลองไล่ให้อีกทีนึง จะมีผลเรื่อง <laughs> ใครเสียไม่ทันหรือเปล่า ประมาณนั้น แต่ลองดูครับประมาณนี้ครับ เอาเลยแหมพอจะถ่ายคลิปนี้ดับบ่อยเชียวนะ อ่ะเนี่ยตั้งรอบเร่งเดี๋ยวมันจะติดได้แต่คราวนี้มันจะนี่ ประมาณนี้ครับ เสียงมันจะเร่งมานิดนึง มันจะมีช่วงที่เร่งเร่งเกินหน่อยๆแต่มันจะไม่ดับ เดี๋ยวรอโชว์นะครับผม